เรามาหา verb ที่เรื่องที่สองกันค่ะ เขาบอกว่า คนนี้ชื่อเก๋ ภาษาไทยเรียกเก๋ ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกเค นะคะ is a shop aholic shopaholic คืออะไรคุณรู้ป่ะ Shopaholic คือเป็นโรคช้อปปิ้ง โรคบ้าช้อปปิ้งอะ โรคติดช้อปปิ้งอะค่ะ คำว่า aholic เป็นโรคแบบ คำว่า aholic คำเดียวเนี่ย มันจะเป็นคำที่ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับ เป็นการเสพติดอะไรบางอย่าง เช่น บางคนจะใช้อย่างถ้าคนบ้างานอ่ะ เขาจะใช้คำว่า workaholic workaholic ก็คือบ้างานทำแต่งาน วันๆวุ่นวายอยู่แต่กับงาน shopaholic ก็คือไม่ทำเลยเลย อยู่แต่กับงาน อยู่แต่กับการช้อปปิ้ง หมดเงินไปกับการช้อปปิ้งนะคะ พวกคุณอาจจะเป็น gameaholic ก็ได้เนาะ socialaholic อะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นประโยคแรกของเราคืออะไร คือ is นะคะ ที่เป็น verb อ่า ต่อมา when she walks ก็คือคำที่สองคือ walks นะคะ she คนเดียว walk เติม s into a department store or a mall เขาเนี่ยเดินเข้าไปใน department store ก็คือในห้าง หรือว่าใน mall ก็คือห้างนั่นแหละนะคะ She always buy something buys ค่ะ คือ verb อีกคำหนึ่ง buys ซื้อบางอย่าง She spent a lot of money on clothes เขาเนี่ยใช้เงิน spend คือคำต่อมา เยอะมาก a lot of money คือเยอะ on clothes ก็คือสำหรับเสื้อผ้าของเขา ทีเนี้ยเวลาที่คุณหมดเงินเยอะมากไปกับอะไรบางอย่างนี่ เราสามารถใช้ประโยคนี้ได้เลย ก็คืออะไรคะ she I อะไร I spent a lot of money on game on อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ของในเกมอะ on item of game อย่างนี้ เก็ตไหมต่อมา but she says แต่เธอกลับพูดว่า แต่เธอกลับพูดว่า shopping makes her feel good การช้อปปิ้งทำให้ make อีกคำหนึ่งนะคะ her feel good ทำให้เธอมีความรู้สึกที่ดี ความเป็นจริงนะคะ ก็คือเป็นโรคช้อปปิ้งบำบัดนั่นเองนะคะ ซึ่ง ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เอ๋พี่เอ๋ว่า ไม่ work เท่าไหร่นะ เราน่าจะหาวิธีการฮิวใจ เราได้ในหลาย ๆ แบบ ในหลาย ๆ แบบนะ วิธีพักผ่อนหย่อนใจเพื่อให้ตัวเองรู้สึก feel good นะคะ เออ โอเคนะ ถ้าใครช้อปปิ้งก็เลือกช็อปให้มันดี ๆ นะ เออ